แม่ครูได้นำพาต้นผ้าป่านะคะพร้อมกับ FC สายบุญสุผู้สุคนได้ร่วมเที่ยวร่วมสร้างทางวัดวาอารามนะคะวัดป่าบ้านมืดสร้างพระธาตุเจดีย์นะคะเจดีย์รุ่น19ปูว่าค่ะรุ่น19ยอดค่ะได้โชคได้ลาภได้โชคได้มานะคะบางหนึ่งหันกาได้09นะคะงวดก่อนกับ06งวดนี้กับบ่แน่นะคะแต่ว่าแม่ครูฝันอยู่ฝันกับฝันยามมื้อแลงดอกฝัน6 โมงแลง ก็ไปนอนหลับฝันเห็นผู้ชายผู้หนึ่งขี่รถมาแล้วขี่หาที่ต่ำคนแม่ถอยต่ำถอยเหยียบคนบัดที่นี้เขาก็เลยเห็นว่าผู้นี้มันกวนมูลนะเขาจะเล่นขี่รถนำต่ำผู้ชายคนนั้นตายนะตายคาที่เลยแต่ว่าแม่ครูนำไปเบิ่งท้ายรถคันของแม่ครูอีกคันละ7043รถคันนั้นล่ะก็ถึงต่ำจำได้คันเดียว7043นะคะพินิจพิจารณาเบิ่งแล้วค่ะ43
ค่ะ
34นี่ล่ะ7043 ของอาจารย์อะไรกัน
34 ค่ะ
6034
60
6036
6034ห่วย
34
โอ้ 60
สิว่า 36
ถ้าผู้บ่ขี่ยังจื่อได้
อันนี้จอดอยู่หั่น
ว่าทะเบียนรถ
ยังสิว่า 36อยู่ยังว่า 34
ว่าเป็นจุดธูป
เลขรถรถมันตรงกัน
ได้ดากโจรนำอันนี้ล่ะมื้อคืน
อันนั้นมัน 7034อันนี้6034นะคะ
ฝากไปจังสัน
เรื่องจุดธูปหมู่บ้านนี่นะคะไปจุดธูปอยู่หอยาอยู่พญานาคเก้าเศียรนะคะได้536เพิ่นก็เลยลงมาอันนี้เพิ่นฝากร่วมบุญมาทางต่อจริงใจนะคะ500 บาทนะคะ
ชื่อว่าจังไดนะ
เพิ่นฝากมาก็เลยเสียบได้เพิ่นอยู่ทางนครปฐมว่าซั่นว่า
บางออนร้านค้าครับผม
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมานะคะ
โศกก็เลยต้องทำบุญมานำ
วันนี้รำถวายนะคะรำถวายคือเก่าหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ด้วยค่ะเด้อแต่ว่าแม่ครูมักตัวใดรู้จักว่า79 17 70นะคะ
ค่ะ
เลขคำนวณแม่ครูก็มา7กับ2นะคะเด้อมา7กับมา2นะคะพินิจพิจารณาเบิ่งให้เป็นได้แค่แนวทางความเชื่อส่วนบุคคลนะคะปู่ตาของเขากับมีแต่977อยู่หั่นล่ะ 977
ค่ะ
แล้วแต่โชคเนาะค่ะแล้วแต่บุญสินทานไผมันนั่นล่ะ
เอา30 ล้านมาเบิ่งดูตัวใด
30 ล้านแล้วมาโชค
ยังว่าพี่
ชุดเดียวเขาว่าพี่ <laughs> พี่ยังมาทั้งพี่30 ล้านสิขอปูเนี่ย
ตัวใดตัวนี้
เดี๋ยวแม่ครูสิ
ตัว
จับเอา ปูจับให้แน่
มาเข้ากล่องแล้วกันเลย
เออเอา30 ล้านมันคือบ่มี30 ล้าน
26กับ75
เออ อันนั้นเนี่ยแผงนั้นมากเขาว่านี่30 ล้าน คุณมาได้ออกจอพร้อม <laughs> เอามันมีแต่43นี่30 ล้าน เอาตัวมันสิออกรถร้อยเยี่ยม
ครับ
เอาตัวมันสิออกคือตัวใด มีบ่96
ตัวใดล่ะ
96บ่มีอยู่นี่มีบ่96เอา บ่มี96บ่มี96เอา76ก็ได้แล้วกันเนาะ ได้76ค่ะหา969หา9697บ่ได้ได้76เนาะค่ะ อันนี้ก็ จังร่วมเด้อ ค่ะ เอาไว้สักวันค่ะว่าจะ30 ล้านได้12 ล้านนึง แม่ครูหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยว่าหนึ่งหัน76เนาะค่ะได้76เพราะว่า79ก็หมด96ก็หมดได้76เนาะค่ะ แต่ว่าเลขปูนี่จังรอฟังเสียงปู่ตามื้ออื่นนะคะเพิ่นสิว่าจังใด อ้าวนางรำเฮาเตรียมพร้อมแล้วเด้ เบิ่งดูนี่นาง กอดจอดอยู่ อธิษฐานเด้อ ค่ะขอพรท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่วัดป่าบ้านมือแห่งนี้ ซอยดลบันดาลให้ลูกให้หลานเบิกทรัพย์สินเงินทองได้มาเห็นมาสร้าง สาธุสาธุค่ะ
ครับมารำถวาย
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวรนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุงเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้นสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
วันนี้อยู่วัดป่าบ้านมืดครับตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานี
บัดนี้ข้าสิขอกราบลงอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน
ให้กลับขึ้นไป
จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่
ค้าขายก็
เทพเจ้าทอนไทยเหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุ
ให้เป็นแนวทางนะครับเด้อหาโชคนำกันครับ
สาธุ สาธุเด้อ
วันนี้วัน ครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง
เท วบุตรอยู่สันหา
แนวทาง
เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ผู้ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ผู้ใหญ่เวสสุวรรณ ครองสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยปืน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้ามารักษา ปกปักคนวลามีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
แม่ครู
ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน
ครับสำหรับความฝันแม่ครูนะครับฝันว่ามีผู้ชายนะครับหลายคนนะครับกับมาไปทำคนตายนะครับ 70ครับ ครับทะเบียนรถ
องค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทาน
สำหรับเลขทูปนะครับ 53 นะครับเป็น อยู่วัดป่าที่วัดนะครับ ครับแล้วก็
ช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไตรเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน
ครับแล้วก็ลอตเตอรี่นะครับหา เลข 79 นะครับ 96ก็มีนะครับ 76แต้มเดียวนะครับเนาะครับ 59
ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เวสสุวรรณองค์พรไทยลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้า ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกทีให้ลูกหลานมั่งมีสถานทรัพย์สินเงินตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยผู้มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไทยแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด บัดนี้อาที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไตแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด
ฝากสปอนเซอร์นะครับ ค่ะ ครับ
เออ
หลายดอก ใส่
เพลงนะครับก่อนล่ำที่แม่ครูนะครับแต่งขึ้นมารำไหว้นะครับ ปู่ท้าว หรือว่าปู่เวสสุวรรณ
ค่ะเป็นการร่ำขอพร ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเว ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างทางวัดวาอารามนะคะ ทางวัดป่าบ้านเมือง ฉายาปู่เททองหรือว่าปู่ทำพะเนียงของเฮา
สวดๆนะครับ
ผ่านไปนะคะ รำถวาย บวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับ บวงสรวงปู่อนันตนาคราชสกูธนาคราชทุกหมู่เหล่าพร้อมกับว่อนปู่คอหอยต่อนะคะ
ใช่ค่ะลำ
อนันตาเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งผ้าย่ำหอง ขอรำถวายก่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนาน กะบ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแกง คารวะองค์นาคโค ผู้ที่ของบาดาลสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแต่ ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามลองทรง
ขอให้องค์นาคโต เปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวกลูกมาขอกับเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญให้พอนำคุณคำ
โอว่าบ สีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทั้งองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องอวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นั่งคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงคอ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อมจอมทำองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องอวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นั่งคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงคอ ผ่านไปนะคะ รำถวายองค์ปู่พญานาคนะคะ อาบันนี้พ่อปู่ขอหวยพร้อมกับอดีตรักกุหลาบแดง ฝากไว้นะคะ
ครับ มื้อนี้ก็
ค่ะ พร้อมกับอาจารย์สุกิจ บ่อทอง